เว้ย หมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งฮ้อนฮ้อนลูกเจ้าออกจากที่นอนกินหมูปิ้งฮ้อนกับข้าวเหนียวนึ่งหมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งฮ้อนฮ้อนลูกเจ้าออกจากที่นอนกินหมูปิ้งฮ้อนฮ้อน กับข้าวเหนียวนึ่ง ข้าว ปิ้ง ฮ้อนฮ้อนแม่แต่ก่อนขายอยู่ดีเดียว
หมูปิ้งเพียวเพียว
ขายอยู่คนเดียว
มีข้าวนึ่ง กิน
กับไส้
ผัดข้าวสวยลูกค้าเป็นมวยรสมันมาถึง
หมูปิ้งบะหมี่ข้าว
รสมันมาถึงมันเลย
บ่เอา ข้าวนึ่งฮ้อนฮ้อนฟ้ามุงไปต่อน้องขายคนเดียว น้องขายเพียวเพียวขายกับข้าวเหนียวบะหมี่หมูปิ้ง ขายกับข้าวอวบบ่ไหวแต่มาโดนใจเท่ากับหมูปิ้ง ข้าวนึ่งน้องมีบะหมี่หมูปิ้งเลยขายพอดี
ต่างคน
ต่างขายเลยขายก็จะเปรียบวิธี แฟนอ้ายก็ยังบ่มีหมูปิ้งคนหล่อเลยลองล้อข้าวหนึ่งคนงามกับป้ามีใจในข้าวกองบ่ได้ในวันนั้นมาถึง หมูปิ้งข้าวข้าวเหนียวนึ่งรสมันบ่ถึง
เป็นอะไร
เป็นข้าวนึ่งหมูปิ้ง
นี่เพลงใครเนี่ยเพลงคนเนี่ยเพลงเนี้ย
หมูปิ้ง
เพลงใครคะ
พี่บัวตอง
พี่บัวตองที่ไหนคะ
ภาคเหนือ
ที่ถนนคนเดินไป อ้วนชอบมาก
หนูว่าชอบ ตอนนี้กำลังรอแผ่น3อยู่นะคะ
แต่ตอนนี้เราไม่ดี
ตอนนี้อ้วนหิวข้าว
โมโหหิว ป้าเมื่อไหร่หนูจะได้แผ่น3สักทีอะ
เดี๋ยวโทรไปบอกให้เขาส่งมาให้หรอก
พี่บัวตองค่ะส่งมาให้หนูหน่อยค่ะ
ต่างคน
ขายเหรอแล้วก็เปรียบวิธี แฟนอ้ายก็ยังบ่มีหมูปิ้งคนหล่อเลยลองล้อข้าวหนึ่งคนงามก็บ่มีใจในข้าวกองบ่ได้ในวันนั้นมาถึง หมูปิ้งข้าวเหนียวนึ่งรสมันบ่ถึง
ป๊าป๊าใช่ไหมหนูกินข้าวเสร็จหนูจะหลับ
ข้าวนึ่งหมูปิ้ง
หนูเชื่อแต่ตัวเองว่า
ข้าว
ปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งฮ้อนฮ้อน
ลูกเจ้าออก
มันขยับไปเยอะอ่ะ
หมูปิ้งฮ้อนฮ้อน
กับข้าวเหนียวนึ่ง
หมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งฮ้อนฮ้อน
ลูกเจ้าออกจากที่นอนกินหมูปิ้งฮ้อน
ช้ามันช้า
อ้า
สวัสดีครับ
สบายดีไหม สบาย เป็นเจ้าล้านนา เชิญครับเชิญเจ้าเชิญมา มาอู้มาจากภาษาละนากำเมือง
ลูกเจ้า
ก็ตื่นเช้าขึ้นมา กินข้าวแล้วกากิน
โอ้ยฝั่งนู้นเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ลูกเดี๋ยวป้าหาให้
กินข้าวกินกับไอ้ยา กินข้าวแล้วยังแล้วกินกับอะไร
เซเว่นป่ะหนูยังไม่รู้เลย
คือแกงรวมๆหลายอย่าง ใส่ผักขึ้นปลาใส่ผักขึ้นทำใส่ลงไป ลำกระแตอร่อยจริงๆถูกใจเฮ้ย
ก็ตอบแต่
กันฟกไฟจึงอู่ทอง
สวัส
ดีเจ้า เอ้ย ดีเจ้า หมูเฮาเป็นเจ้าล้านนา เจิญกับเจิญเจ้าเจิญมา มาอู้มาจากภาษาละนากำเมือง
คนที่จุ
คือว่าสาวาทา
ไปไกลไกลตา
ไปไกล
ไกตาอย่ามาหา
คนมีใจ
คนมีใจให้มา
ไกลใจเป็นภาษา
บอกว่าฉันรักเธอ คนเมืองเกิดเป็นคนเมืองเฮาก็อู้กำเมือง ฝรั่งเจียงไทยยังให้อู้กำเมือง
ขอบคุณใจ
คนเมืองเป็นคนสาลีปะอู้กำเมือง หน้าบอกไอเสียดายได้เกิดเป็นคนเมือง เป็นคนเมือง
ถึงแล้วเซเว่นถึงแล้ว
และยัง
อู้กำเมือง ดูนี่
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินเปล่า
กินกิน
กินไหมคะ
กินค่ะ
จะเลอะชุดเปล่า
เลอะเลอะเลอะแน่แน่เลอะแน่แน่
ดูจับข้างหลังตั้งเลย
โอ้ยหน้าทิ่มหน้าทิ่มโอ้ย จอหน้าทิ่มเลยอ่ะ
เป็นเจ้าล้านนา
เจิญกับเจิญเจ้า
เจิญมา มาอู้มาจากภาษาล้านนากำเมือง
เฮ้ยนู่นนี่นะเซเว่นจริงๆอ่ะเซเว่นอ่ะเห็นปะ
ป๊า
มันอยู่ถนนนู้น
คนมีใจ
คนมีใจให้มา
ใจเป็นภาษา
บอกว่าฮักฉันรักเธอ
มันไม่มีทางกลับรถอ่ะ
เพราะมันไม่มีเซเว่นไงจ๊ะ เกิดเป็นคนเมืองเฮาก็อู้กำเมือง จินให้ยังใครอู้กำเมือง ภูมิใจ คนเมืองเกิดเป็นคนคนสลิปปะอู้กำเมือง น่าบอกไอเสียดายได้เกิดเป็นคนเมือง เป็นคนเมือง ก็ยังได้อู้กำเมือง
โอริโออีกเหรอ
อีกนิดเดียวหมดแล้วอ่ะ
เป็นเจ้าล้านนา
ก็ย่างกินหมดไปชิ้นนึงนะ
เชิญครับ เชิญมา มาอู้
บอกว่าคู่ละ
ภาษาล้านนากำเมือง สวัสดีครับ
ทิ้งเลยไม่ต้องมากอง ที่โดน เปลือก ทิ้งไว้ตรงนี้
ภาษาล้านนากำ
นี่แหละคนชอบหมู
มาจากภาษาล้านนากำเมือง
โอ้ย
กันภาษา
เจ็บนะเนี่ย
ภาษาล้านนากำเมือง
ภาษาละนากำเมือง
เราจะกินแบบช้าๆ ช้าๆว่า
เลือดมันบินอยู่ควาย ควายอาศัยไปห่างปัดที่ปะโด
เลือกมัน
ว่าควายเงาขี้ข้าคน
ควายมาสอนเดินไทยหน้าภาษาควาย
เลือดมันบินอยู่สูง ใครฟุ้งขี้โวอวดเบ่ง
ไปสู่กินเลือดควายถึกนึกว่าเก่ง ร้องเพลงบนหลังควายสบายฮา
ลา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 
เสวยสุขอยู่ได้บ่กี่วัน เลือกมันก็หันตัวมันยังมาแก่ ระบึงไม่ไหวอาการก็แรงต้องตายแน่ๆแล้วหาจะเยียจะได้ อนิจจังวัฏสังขาราเจะเลือกนอนอาซา ตายขาบนหลังควาย อายุมันสั้นเพราะกินเลือดและใจหายบ่เหมือนควายกินแต่ยาอายุยืน